นี่คือความน่ากลัวของการล่าอะไหล่เชียงกงนะครับ ซึ่งหลายคนก็เคยเตือนผมแล้วนะครับ ว่าสักวันมันต้องมาถึงจุดนี้นะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ
พี่จะไปไหนเนี่ย
จะไปเชียงกงครับ
เชียงกงทางแบบนี้นะ
ก็มีคนเขาแนะนำมา มันมีคนเขาแนะนำมาจริงๆมากลางคืนนี่ผมไม่กล้าเข้านะผมบอกเลย
ผมก็ไม่กล้าครับ
ชิบหายแล้วมึงเอ้ยแล้วก็แนะนำมาที่นี่เด็ดสุดอย่างนั้นนี้อาจจะได้ของดีไปเพราะว่ามีความตั้งอกตั้งใจจะเพราะว่ามาที่อะไรเขาว่าบ้านเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่เชียงใหม่
เป็นบ้านเชียงใหม่ไม่ใช่จังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่อยู่ จังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้เป็นรอยรถไถนะโอเค เป็นมีแต่ป่าวะก็ได้นะเราจะไปได้เดี๋ยวก็เจอแล้วเดี๋ยวก็เจอแล้วถ้าดูตาม Google Map นะ
มันป่ายางเลยนะเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาเรียกป่ายางเหรอ
ใช่
นั่นไง เป็นตางานเลยดูดิลองซูมมอไซค์เยอะนะไม่ธรรมดานะครับ เรียกว่าเชียงกงในป่ายางได้เลยที่จอดตรงไหนบ้างอ๋อนี่ เชียงกงที่นี่ของเยอะว่ะ
เยอะมาก
นี่เชียงกงในป่ายางใช่ไหมเขาเรียกผมผ่านป่ามันป่ายางต้นอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนะเฮ้ย มีผู้จัดการเราต้อนรับด้วยป่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผู้จัดการครับพอดีเคยเห็นคอนเทนต์ใน
ครับ
YouTube ไหมครับที่ผมจะชอบแบบว่าเอาของซื้อของจากร้านอื่นแล้วไปแบบไปขายเอากำไรเนี่ยจากร้านนั้นอันนี้มันมีสิทธิ์ทำได้ใช่ไหม
ครับ ได้ครับ
เพราะว่าอย่างบางคนที่เขาเป็นพ่อค้าเขาก็มาดูที่นี่แล้วเขาก็ไปขายในสื่อใช่ไหมว่าเนาะขายในเฟซอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วสักคันเท่าไหร่1,500ได้ไหม
ประมาณเท่าไหร่นะ
1,500ได้ไหม
เจ้าบาทจริง
จักบาทถาม
ประมาณตัวลิตรก็7-8 พัน
1,500ขายไหมครับ
เออไม่ได้ไม่ได้
โอเคผู้จัดการมีอะไรแนะนำบ้างที่จะสามารถไปทำกำไรคาร์บูเรเตอร์ผมก็เคยขายละการสะบัดใช่ไหมที่เคยเห็นนะเนาะ
ครับ ครับ เคยเห็นกันสะบัด
แล้วก็อะไรอีกวะ
เอาเป็นล้อไหมครับล้อไอดีดี
มันจะมีเหรอแล้ว
มันจะมีราคาเหรอ
มีดี
มีเหรอ
ถ้าดีแท้นะ DTD ไม่นับนะครับ DID DTD มีเยอะของก๊อปแล้วก็ DID ก๊อปก็มี ถ้าของแท้มันเขาเรียกว่ามันจะมีตอกลงไป มันจะเป็นลูกเลขที่ยืนยันได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนพอดีต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบไปไงที่นี่ที่ไหนอะ
อยู่บ้านหนองแสงครับตำบลบัวคำโพชัยร้อยเอ็ดครับ
มีหลายอย่างนะล้อเหรอเดี๋ยวก่อนนะอันนี้โยโกไม่เอา DAD มีจริงเหรอ
มีพี่แต่ต้องหานะครับเพราะรกมาก
ใช่เหรอ หา ไม่หาพี่หน่อยเดี๋ยวไม่มือมันเลอะแล้วพอดีใส่เสื้อขาวมา
ได้ครับได้
น้อยดีดีมีกิ่งเดียว
กิ่งคือ
กิ่งเดียว
ข้างเดียว
อ๋อข้าง
ล้อเดียว
ดอเดียว
เมื่อกี้ก็พูดอีสานเลยอ๋อถ้าอีสานแท้ๆเขาเรียกกิ่ง
ครับ
อ๋อหรือว่าเรียกหน่วยได้ไหมหน่วยเขาเรียกเป็นลูก
ใช่
อ๋อนี่ <laughs> อ๋อนี่เป็นกิ่งไหนกิ่งไหน
เดี๋ยวผมหา
หน่วยเดียวนี่
กิ่งไหนกิ่งไหนครับ
ต้องค้นหาครับต้องค้น
จะลกหน่อยนะพี่
มีขอสองกิ่งได้ไหม
กิ่งเดียว
ไม่มีสองกิ่งไหมถ้ามีสองกิ่งผมเอาเลยผมซื้อเลย
มีสองกิ่งครับ
อันนั้นกิ่งเดียวเหรอฮะเดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อน
อันนั้นคืออะไร
ไหน
หาสองกิ่งสองกิ่งให้พี่หน่อยสองกิ่งถ้ามีผมจะได้ไม่เสียเที่ยวไงอันนี้เป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยดีดีว่ะ
อ๋อ ใช่เหรอ
นี่พี่ดีดี
เออนั่นแหละสองกิ่งเขาเรียกสองกิ่ง
อ๋อนี่สองกิ่งผมให้ผู้เชี่ยวชาญดูหน่อยอันนี้ของแท้ไหมครับช่วยดูหน่อยครับ
ผู้เชี่ยวชาญ
ของแท้ครับ
เฮ้ยเขาดูไงครับ
นี่ DAD นี่
อ๋อแค่เขียนว่า DID แท้เลย
แท้เลย
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะมีแบบมาเดินหาถ้าเจอของดีเขาก็จะได้ราคา
ใช่ครับ
โอเคฮะมาดูตรงแสงอ๋อมีปอกกึ่งด้วยเนี่ยซื้อนี้แถมปอกกึ่งได้ไหม
ได้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรแถมก็ได้นี่
เขาพูดเองนะโอเคเสร็จก่อนเสร็จผม
ยุค90
ไอ้ทางช่างดูปีเป็นไหมผู้จัดการดูปีเป็นไหมฮะ ดูปีดูอะไร
ปี07นี่พี่
อันนั้นแน่ปี07ผลิตเดือน11วันที่6 DID Japan แท้โอเคอันนี้ของแท้ละแล้วขายเท่าไหร่เนี่ย
ขายเท่าไหร่ผู้จัดการ
สักกี่พันพัน
ผมขาย คู่
คู่ละ 2,000 หรือพันเดียว
ถ้าเป็นมือนี้เนาะ
1,500 หรือ มือนี่
มือนี้
มือแปดนี้
เอามือแปด
มือแปด
โอเค
ก็1,100
1,100 พัน
กิ่งละ500
กิ่งละ 500คู่ละพันจะไปต่อได้ปะเดี๋ยวต้องมารอลุ้นดูโอเคสรุปจบที่
กิ่งละ 500
1,000 บาทนะครับผู้จัดการเดี๋ยว
ครับ
ก็พร้อมจบนะครับ 1,000 โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวไปแล้วนะเห็นไหม
เนี่ยครับ
เดินทาง
A few moments later.
มาถึงแล้วนะฮะนี่วันต่อมานะครับ ทำไรอะครับ อะ 3,500หรอ ไออยู่ร้านบุญนำทางที่เก่านะป้าสวัสดีครับป้าหรืออะไรอ่ะ
ยืนมองแล้วดูรถอ่ะ
เขาขาย 3,500 จริงเหรอ
จริง
มาไกลแต่ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์คิดถึงป้าก็กลับมาบุรีรัมย์อีกแล้วไปไม่พ้นบุรีรัมย์
สบายดีเหรอ
ใช่ครับสบายดีครับไม่ได้เจอกันนาน
จ้า
เป็นไงครับขายของก็กำไรดี
ก็ไปเรื่อยๆพออยู่ได้นะ
พออยู่ได้ใช่ไหม
จ้า
โอเคฮะ วันนี้ผมไม่ได้จะมาเดินสำรวจอะไรมากมายแต่ก็เห็นรถ
เอาอะไรมาด้วยอ่ะ
ล้อ DID Japan ล้อ DID Japan เคยได้ยินชื่อไหม
เอามาขายเหรอ
ให้มาดูก่อนถ้าไม่รู้อ่ะผมได้มาผมอาจจะโชคดีมั้งได้ฟุกมาแล้วก็เรียบร้อยก็ให้ป้ามาดูดีกว่าให้คนที่เขาแบบเก่งๆดูว่ามันจะได้ราคาเท่าไหร่
ก็ไม่เก่งหรอก ก็ซื้อเท่าที่ซื้อได้
จริงเหรอป้า อะไร
<laughs> ปกติก็ซื้อ
ยังไงอ่ะไอ้ป้าลองดูดิ
ไม่แพงนะ มันก็ของดีไอดีเนาะ
มันมีดุ้งมีอะไรไหมเพราะผมน่าจะดูดีแล้วว่าตอนที่ไปเอามาไม่น่าดุ้งนะผมว่าได้ไหมฮะ
แต่ล้อพวกนี้ดุงยากอยู่หรอก
มันแข็งไหมครับ
มันแข็งแข็งมาก
มันแข็งแรงอยู่แล้วเนาะของแท้เนาะผมว่าของแท้ผมก็ดูผมก็พอดูเป็นเหมือนกันแหละ
จ้ะ
ของแท้แน่นอน อันนี้วงนี้วงแรกป้าเช็คของก่อนก่อนที่จะคุยกันอยากให้ดูก่อนจะไม่อยากคุยเรื่องธุรกิจ ได้ไหม ดูละเอียดมาก
ต้องดูเดี๋ยวมันข้นมันก็ขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายต่อยาก
ครับ อ๋อแต่ก็สีน่าจะสีเดิม
แต่ ถ้าล้างคงจะสวยนะ
ใช่
ไม่ได้ล้าง
อันนี้ไม่ได้ล้างเฉยๆป่ะถ้าล้างมาจะราคาจะดีกว่าไหม
ก็ดีกว่านิดหน่อย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถึงจะล้างไม่ล้างมีค่าเท่ากันแหละแล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างครับลูกค้าเข้าดีใช่ไหม
ก็เข้าดีโทรมาก็เยอะแต่ไม่มีเวลาส่งให้เขาอ่ะ
จริงเหรอ อ๋อแต่เราผมถามสั้นๆเลยจะส่งได้ไหมหรือไม่ได้ตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเวลาจ้ะ
ส่งไม่ไหว ถ้าให้เบอร์แล้วก็ลำบาก
แล้ว คล้ายๆกับว่าเราส่งถ้าไม่สวยเราก็ไม่ส่ง
ใช่
กลัวส่งไปแล้วไม่ถูกใจอย่างนี้น่ะก็เลยไม่อยากส่ง
อ๋อ ซึ่งถ้าเขาไม่ถูกใจเขาอาจจะแบบมาว่าเรามาว่าให้เรารู้สึกแย่เนาะรู้สึกดีไหมที่ไม่ได้มาเจอผมอะแบบ
ว่าสิอ๋อ อ๋อนั่น
ว่าซื้อขายเราได้ซื้อขายกันตลอด รู้สึกดีไหมป้า
เออแต่ก็มีคนถามหาเยอะนะ
ชามหาใคร
เมื่อไหร่คนนั้นจะมาป่ะ
จริงเหรอ
โอ้ยจะไปรู้ได้ไงเนาะ
<laughs> แล้วพอเขาถามแล้วเขาด่าอะไรผมไหม
ป้าโง่ <laughs>
เอาเหรอ
ว่าอย่างนี้แหละ
ไม่ได้ด่าใช่ไหม
ไม่ได้ด่าหรอก
โอเคโอเคก็แหละครับผมก็ได้มาพูดตรงเลยผมเปิดราคาเลย2,000วงละพัน
ไม่เคยซื้อแพงขนาดนั้นหรอก
เรื่องจริงผม
เอาอันนี้ก็จริง
ใช่เหรออัน
ทำไมซื้อแพงจังอ่ะ
ตัวนี้เนาะก็1,000
เอ้าก็ผมซื้อมาใช่เนี่ย2,000
อยากได้ใช่ไหม แล้วคิดว่าจะมากำไรดีๆเลยใช่ไหมหน่อๆแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ นี่ป้ารู้เหรอว่าได้มาถูกกว่ารู้ได้ไงดิ
เปล่า
หืม
ดักไว้ก่อนเผื่อเขาขายแพง
มีประสบการณ์ไหมไม่ได้แพงมากครับผมว่าวงละพันเนี่ยคุ้มนะมันเป็นของญี่ปุ่นซึ่งได้รับความนิยมมากๆในยุคนั้นยุคแบบสมัยก่อนปียุคพวกยุค90แล้วก็เป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นเนี่ยมีคำว่าเจแปนแล้วก็ปีเก่าด้วยปี 07
แล้วสมัยนี้ปีไหนแล้วเนี่ย
20 ปีครับอันนี้ปี
ไม่ค่อยมีคนมาถามนะ
จริงเหรอ
จริง
ทำไมฮะ
ไม่รู้หรือว่าไม่มีไม่รู้นะ
เขาใส่ล้อเขาไปใส่ล้อใหม่ๆกัน
<laughs> จ้ะ
แต่เนี้ยเหมาะสำหรับรถคลาสสิก
ค่ะ
ยังไงก็มีราคาแน่นอนป้าไปต่อได้แน่นอนผมเชื่อว่าถ้าป้ารับ2วงนี้ไปป้าสามารถไปต่อได้แล้วก็เรียกได้ว่าเห็นไหมเราได้ซื้อขายกันอีกเราได้ผูกสัมพันธไมตรีกัน
500
500จริงเหรอ
จริงก็ได้แค่นั้นอ่ะ
วงละ500
ป้าคู่ละ500
คู่ละ500
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนข้องใจ
แน่นอน
ไม่ผม เนี่ยถ้าเดี๋ยวก่อนนะมีผ้าไหมป่ะ ผมขอหน่อยมันยังใหม่อยู่เลยมันแค่กังๆเพราะมันอยู่ในเจียงกงนานป้าจะมาตีราคาให้500ไม่ได้
ก็ซื้อแพงกว่านี้ไม่ได้อ่ะ
อ้าวเราต้องดูราคารับเข้าซื้อด้วยเหรอป่ะมันก็ต้องดูอะเนาะเหมือนพวกพระเครื่องอะเนาะ
ก็ดู
เนี่ยผมเนี่ยพอผมเช็ดแค่เนี้ย
จ้ะก็ดูสิ
มันมีความใหม่เลยอะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ราคานี้แน่นอนอ่ะท่านถ้างั้นผมเสนอให้ป้าเลย1,500โอเคไหม
ไม่เอา
1,500ก็พอ
ได้แค่ 500เต็มที่500นั่นแหละ
แค่500เหรอ
เพราะว่าเวลาขายอ่ะ
เนี่ย ใหม่มากเลยนะป้าดูดิ
เราเอาใส่ขายง่ายไงเราใส่ขายง่าย
อ๋อคือป้าจะขายง่าย
ใช่ก็ถ้าซื้อไว้แพงก็ขายยากสิ
เวรแล้ว เวรกรรม
คุณละมาเท่าไหร่ไม่รู้แหละ
1,000
เออ
ใช่ไหม
ผมเอามา
อ่ะเราก็
ในราคา
เท่าไหร่ไม่รู้แหละไม่รู้
โอเค ตามมาเลย
ก็ซื้อได้แค่500
ไม่ จริงเหรอ
จริง
แล้วผมพูดตรงๆเลยถ้าผมไปขายที่อื่นนี่เขาคิดว่าต่างกับที่นี่มากไหม
ก็เป็นบางร้านนะ
อาจจะน้อยกว่าหรือเปล่ามีส่วน
ก็น้อยกว่ามากกว่าแล้วถ้าเขาอยากได้อะถ้าสมมติเขาอยากได้เขาอยากแต่งหรือว่าเขามีลูกค้าอย่างเงี้ยเขาก็เอาแพงได้สิ
อ๋อผมก็เอามาแล้วเอามาตะไก่แล้วก็มาถึงบุรีรัมย์
ก็ถือว่าให้กำไรป้าแล้วกัน ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะ
ไม่มันก็
น่า
<laughs> วงละ3เออวงละ400ได้ไหมเอา800
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หรอกก็สมมติว่าป้าไว้500นะ
เจ็ด ครับ
250ป้าก็ขายประมาณสักวงละ400หรือ300อย่างเงี้ยนะ
อ๋อป้าก็กำไรแค่ 100เดียวเหรอ
ก็ คิดว่าเอาไว้ถูกแล้วก็ขายง่ายไง
อ๋อเน้นขายง่าย
จ้ามันขายง่ายเอาขายง่ายไปก่อนไงกำไรนิดหน่อยก็พอละไม่ต้องเอาเยอะหรอก
โอเค 600อ่ะ
ไม่เอา
ราคาสุดท้ายแล้วถ้าได้ผมกลับเลยถ้าได้ผมกลับเลย
ไม่ให้ไม่ให้ หลายรอบแล้ว <laughs> ไม่ให้
<laughs> เออ โอเคสรุปยังไงดีวะ
แล้วป้ามีรถคันสนใจไหม
รถเหรอ
ใช่สวยด้วย
ถ้าขายให้ผมจะได้ซื้อรถใช่ไหม ผมจะขายให้ได้รถอะไรครับ
ใช่
Honda ผมว่าผมมีเห็นเทน่า2คันแล้วก็มีโนวามีเวฟเป็นรุ่นอะไรอะโนวาปะเห็นข้างนอก
ถ้าพูดถึงยายไม่รู้นะแต่รู้ว่าจะขายได้
นั่นลองแผ่นกล้องไปดู
ยายเป็นคนขาย
น่าจะใช่แหละคันสีดำนี่โนวาเนี่ยหน้ากากตัวเนี้ยจำได้เดี๋ยวสรุปราคาป้าเอาให้จบคลิปนี้ก่อนผมขออีกรอบนึง550 บาทผมขอค่าน้ำมัน
ไม่ให้คำเดียวไม่เข้า <laughs> 500นั่นแหละถือว่าขายง่าย
โอเค งั้นเดี๋ยว500เสร็จปุ๊บโอเคงั้นเดี๋ยวป้าเอาเงินมาให้ผมเลยถ้าได้ปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูรถกันจะได้จบไปเพราะว่าคลิปนี้ก็โอเคผมเข้าใจแล้วในเมื่อป้าแข็งมาไหนเราก็ต้องเข้าใจเขาละ
เอาธรรมดาเนาะคนเราเนาะ
ขอเกิน10 บาทก็ได้ป้าไม่เป็นไร เอามาแบบ
<laughs> โอ้ยพอดีพอดีมันมี2
510 อ๋อ
ใบ <laughs> เนี่ย
ปวดหัวนะโอเค
มัน
มัน
ขายได้มัน
สาธุขอบคุณป้านะครับขอบคุณที่นั่นแหละครับช่วยเหลือกัน
เขาจ้องจะเล่นคุณ
โอเค
จ้า
โอเคโอเค
อันนี้ก่อนเดี๋ยวเตรียมไว้ตาล้าง
เอา
ขอบคุณนะคะที่มีของมาฝาก
ใช่ ไม่ ผมไม่รู้ว่าจะ หามาให้อีกหรือเปล่านี่มันก็ไม่แน่ใจเจอแบบเนี้ยแต่ไม่เป็นไร ก็ทีใครทีมันแล้วกันป่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน